สวัสดีค่ะหมอลาวนี่ค่ะ น้องมนก็มากับน้องสาวนะคะ ทุกคนเป็นหมอชื่อหมอลาวนะคะ แล้วก็มาอีกคนนึงนี่สาวสวยเพิ่งเข้ากล้องครั้งแรกของเรานะคะ สวัสดีค่ะ อุยาปมอมสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้น้องมนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปสถานที่ท่องเที่ยว ในเมืองลานั่นเองนะคะ ในเมื่อเรามาเมืองลาแล้วเราต้องไม่พลาดนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นพระเจดีย์ที่น้องมนนะคะ ตั้งใจที่อยากจะมามากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> บรรยายแป๊บนึงตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ ทุกคนไหนๆเราก็มาแล้วเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีโอกาสได้มาอีกก็นั่นแหละนะคะ เพราะว่าน้องมนต์จะต้องเดินทางตลอดนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปที่พระเจดีย์นะคะ วันนี้เราก็จะมีเพื่อนร่วมทางนะคะ ทุกคนเป็นสาวๆอีกแล้วสองคนนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์จะแนะนำให้รู้จักนั่นเองนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรถนะคะ ทุกคนเพื่อไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ในเมืองลานั่นเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะคะหนาวหนาวนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็ไปเที่ยวกันตั้งแต่เช้านั่นเองนะคะ เช้าตรู่เลยนะคะ ก็คืออยากไปสัมผัสอากาศหนาวๆบนยอด พระเจดีย์นั่นเองนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็คือ ที่บนพระเจดีย์ทองคำนะคะ ทุกคนในเมืองลานั่นเองนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปบนพระเจดีย์นั้นนะคะ ทุกคนก็คือเราสามารถมองเห็น วิวในเมืองลานะคะ เต็มเลยนะคะ ทุกคน 360 องศาคือเห็นหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะน้องมนต์ก็เลยอยากขึ้นไปสัมผัสอากาศบนนั้น แล้วก็อยากขึ้นไปทำบุญด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือตรงนั้นนะคะก็คือมีความสวยงามเอกลักษณ์นั่นเองนะคะ ทุกคนที่เป็นของตัวเอง มองเข้าไปบนภูเขาลูกนั้นนะคะ ทุกคนที่เห็นอยู่ข้างหน้า อันนั้นก็คือพระเจดีย์ทองคำนะคะ ที่เรากำลังจะขึ้นไปนั่นเองนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ทุกคน
เดินทางขึ้นไปบน เขาเรียกบนพระเจดีย์นั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะคะ โอ้ยังดีที่รถแบบว่าขึ้นไปถึงได้นะเนี่ย พระเจดีย์ตรงนี้สวยมากนะคะ เพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ทุกคนประมาณ2 คนนะ เดี๋ยวให้ดูหน้านะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน พี่บอย เนี่ยหมู่เราบอกว่าเขามีงานนะคะ ทุกคนงานวัดอะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู จบแล้วเหรอเรามาตอนจบเหรอ ยังไม่จบเอ้ยนี่เนี่ยมีคนช่วยพูดไทยละอีกคนนึง นี่ทุกคนพระเจดีย์ตรงนี้ที่เราอยากมามากที่สุดนะคะ เพราะว่าสวยมากนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราลงตรงนี้นะคะ เราลงตรงนี้กันเดี๋ยวเราไปหา ตั้งไหนนั่นนะ สวัสดีค่ะหมอลาวนี่ค่ะน้องมนก็มากับน้องสาวนะคะทุกคนเป็นหมอชื่อหมอลาวนะคะแล้วก็มาอีกคนนึงนี่สาวสวยเพิ่งเข้ากล้องครั้งแรกของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นพูดภาษาไทยได้ด้วยอ่ะไปเรียนมาจากไหนอ่ะ
ก็เคยไปเมืองไทยเหมือนกันค่ะ
เคยไปเมืองไทยเหรอไปทำงานเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะไปทำงานค่ะ
อ๋อแถวไหนเอ่ย
จะลืมหมดได้เลยค่ะภาษาไทยจะหมดแล้ว <laughs> จะลืมหมดแล้ว
จะลืมหมดแล้วใช่ไหมมาตอนนี้ก็จะได้แต่ภาษาจีนนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปทำงานแถวไหนเอ่ยที่เมืองไทยวันนั้นอะ
ไปทางพระรามสามค่ะ
พระรามสามอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระเจดีย์ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคไปกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ทุกคนเราก็เดินทางมาถึงที่พระเจดีย์แล้วนะคะทุกคนเราเดินทางขึ้นไปกันเลยนะคะซึ่งเราก็มากับสาวๆสองคนนี่เลยนะคะ อ่ะ กว่า เราเดินขึ้นไปก่อนนะคะทุกคนพระเจดีย์ทองคำนะของที่นี่ สวยมากทุกคนโอ้โหรายละเอียด ของวัดนะคะการออกแบบตกแต่งเนี่ยสวยงามงดงามมากเลยนะคะตื่นเต้นมากเลยที่จะได้มาในวันนี้ เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะทุกคนไหนๆเราก็มาถึงแล้วนั่นเองนะคะทุกคนเราจะไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ โอ้สวยมากเลยเนี่ยพระเจดีย์ตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนนะคะทุกคนส่วนมากเขาจะมาเที่ยวกันตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าน้องมนต์เขามาตอนกลางวันนะตอนกลางคืนเนี่ยจะคึกคักมากเพราะแต่ละคนอ่ะเขาเลิกงานกันนะคะเลิกงานเสร็จเขาก็จะมาเที่ยวกันอะไรอย่างนี้น้องมนต์มาตอนกลางวันก็จะเงียบๆมีน้องมนต์คนเดียวก็พอ <laughs> ไปกันเลยนะคะทุกคน ขึ้นไปเที่ยวบนพระเจดีย์ก่อนนะคะทุกคนเราไปไหว้พระขอพรก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนพระเจดีย์นะคะทุกคน อ๋อสาวๆเดินขึ้นไปถึงนู่นละ เดินขึ้นไปกัน ทาง บันไดเขาลื่น เราขึ้นไปไหว้พระก่อนทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสมาอีกไหมแต่ว่าก็เนี่ยแหละนะคะทุกคนมาครั้งแรกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม <laughs> ก็ขอให้มันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะขอให้เราได้มาอีกอ่ะ
ขึ้นเบอร์นั้นมันยาวหนาติดกัน
เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะทุกคน ขึ้นบันไดละ <laughs> อยากเจออะไรที่มันสวยๆงามๆต้องอดทนนะ <laughs> นะคะทุกคน บันไดลื่นหน่อยนะเนี่ย ขึ้นมาถึงแล้วนี่นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงข้างบนนี้นะคะ สวยงาม โอ้เขามีการมาทำบุญด้วยทุกคนเนี่ยนะเขามาในชุดอะไรนะ นี่นะคะ พอขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะคะ ทุกคนวิวข้างล่างสวยมากนะคะ เพราะเขาอยู่บนยอดภูเขาสูงนั่นเอง นี่ สาวๆเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อน เอาสุ่มเข้าก่อนตั้งหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญก่อนนะคะ ทุกคนไปไหว้พระหน่อย ไหนๆก็มาแล้วนะคะ นะคะทุกคนคุณปู่เขามาทำบุญกันนะคะ สวัสดีค่ะนี่คุณยายเขามาทำบุญเขาแต่งตัวสวยมากเลยเนี่ยดู โอ้ ไม่มีใครฟังเราออก <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรกันนะคะ ทุกคนก็คือคุยกับเขาภาษาไทยก็เขาฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ทุกคนแต่ว่าชุดเขาวันนี้สวยมากเลยวันนี้เขามาทำบุญอันเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ เราก็เลยมาทำบุญด้วยนั่นเองนะคะทุกคนมาไหว้พระมา อันข้างในนี่มีอะไรนะ ช่วยแนะนำให้หน่อย
อ๋อ ข้างในนี้คือวัดส่วนที่อยู่พม่าค่ะแล้วเขาก็ทำแบบให้ไว้
อ๋อ จำลองเอาไว้ให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะทำ
อ๋อ อันนี้เป็นวัดที่อยู่ในประเทศพม่าทั้งหมดเลยหรือเปล่าอ๋อนี่นะคะ
ใช่
ทุกคนเขาจำลองเอาไว้ให้ชมนะคะ ว่าวัดในพม่าเนี่ยมีที่ไหนที่ไหนบ้างนะคะ นี่สวยมากเลยดู
แล้วตรงนี้มีเขียนไว้ด้วย
อะไรอ่ะ
ตรงนี้มีเขียนไว้ถ้า
เขาเขียนว่าอะไร
อ่านออกก็น่าจะรู้นะ แล้ว
<laughs> เขาเขียนว่าอะไร
อันนี้เป็น
เออ อันนั้นเรียก อ๋อมันจะเป็นชื่อของพระเจดีย์นะคะ ทุกคนที่เขาเอาเขียนเอาไว้นะคะ ว่ามีพระเจดีย์ตรงไหนบ้างนะคะนี่ โอ้นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเยี่ยมชมกันก่อนนะคะ ว่าในพม่าเนี่ยมีพระเจดีย์อะไรบ้างนี่ เขาจำลองเอาไว้ให้ดูนะคะ ทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ ดู ภาษาพม่าน้องหมดเนี่ย กินกับข้าวหมดแล้ว <laughs> ลืมหมดนะคะทุกคน ลืมหมดแล้วอ่านไม่ค่อยออกแล้วนะคะ เยี่ยมชมรอบวัดข้างในวัดรอบๆข้างในวัดนะคะ ทุกคนเขามีเอาไว้จำลองเอาไว้ให้ดู อันนี้คือใจที่โยนะคะ ทุกคนน้องมนอยากไปถึงมาก อยากไปให้ถึงแต่ว่ายังไปไม่ถึงนะคะ ทุกคนอันนี้จะอยู่ ทาง ย่างกุ้งทางนู้นนะคะ ทุกคนน้องมนก็ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสน้องมนก็จะไปนะคะ ทุกคน สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ทางนี้สวยมากเลยอ่ะ นี่พระเจดีย์ตรงนี้สวย เกามูต่อ อ่านได้เป็นช่วงๆนะคะทุกคน ถ้าเป็นแบบว่า ภาษาที่มันง่ายๆน้ำมนต์ก็อ่านออกนะคะแต่ถ้าเป็นอันที่มันยากๆหน่อยก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็สวยเนี่ย แต่ว่ามันมีแสงสะท้อนกระจกเลยมองไม่ค่อยเห็นชัด แต่ว่าโอ้ตรงนี้สวยมันเป็นดีแล้วนะ เขามีเครื่องรางของขลังด้วยดู เต็มไปหมดเลย ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะมาเดินเที่ยวดูรอบวัดนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ทุกคนดู โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ เรามาเดินเที่ยวรอบวัดก่อน เนี่ย ข้างนอกเขาก็มีการแบบว่า วาดผาผนังด้วยนะคะ โอ้สวยงามมากเลยทุกคน มีคนมาทำบุญเยอะนะเนี่ย ถ้าเราอยู่ทางนี้มองไปนะคะ ทุกคนทางนู้นก็จะเห็นในตัวเมืองของเมืองลานั่นเองนะคะ นี่สวยงามมากเลยข้างล่างนู้น โอ้โห สวยงดงามมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเดินชมไปรอบรอบวัดหน่อยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ส่วนถ้าเรามองทางนี้นะคะ ทุกคนทางนู้นก็จะมีอีกนะคะ เป็นอีกครึ่งหนึ่งของทาง ของเมืองลานั่นเองนะคะ ทุกคนเมืองลาก็กว้างมากเลยนะเนี่ย ดู โอ้โห ทางนู้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราทำบุญเสร็จนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเยี่ยมชมวัดที่นี่นะคะ ว่าความสวยงามของเขานะคะ งดงามจริง ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็การออกแบบของเขาเนี่ยละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ สวยงามเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่ชมวิวได้สวยงามนะคะ ทุกคนพอเราอยู่ตรงนี้มองลงไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นในตัวเมืองของเมืองลานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องมนต์ก็จะขอตัวลาไปอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตรงนี้เขาเรียกว่า
มันก็จะเล็กๆน้อยเองนะคะ
เป็นเจดีย์ขาวนะคะ ทุกคนคือขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากให้น้องเขาพาขึ้นไปเที่ยวข้างบนหน่อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระเจดีย์หน่อย